สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มซ่ามลดา Channel ครับ เดี๋ยวมือนี้สิพามาเบิ่งรถขยะครับ ต่อแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนเขาเป็นรถขยะนะครับ forward สองสี่นะครับผม ตัวนี้ที่รถขยะผมไปเบิ่งมา จะได้แสนกิโลนะครับ เสียงเครื่องยังเงียบๆเลยครับ ดำครับ ดำก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังดำนะครับ ดำที่ผมเอามาต่อเองนะครับ ครับรอยเก้าครับผม จะประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องยังเงียบๆนะครับ ต่อกับว่าต้อง ต่อเงาครับผม ดำนะครับ เดี๋ยวผมจะยกดำให้เบิ้งครับผม ครับเดี๋ยวมาเบิ้งไม้กันเลย กี่กิโลนะครับ ตัวนี้ เพิ่งได้แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยสี่กิโลนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในแอร์ยังครบนะครับ น้ำมันเต็มถังครับ เกรอกเกลมโอเคนะครับ ภายในยังสวยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ยังบ่ทันได้เสร็จได้ยังนะครับ เดี๋ยวพายกดำให้เบิ่งครับ ได้นะครับ เดี๋ยวพายกดำให้เบิ่งนะครับ ว่าดำสั้นดีบ่นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันเลยนะครับ ดั้มถือว่าสั้นนะครับ สั้นกิ๊กเลยครับ ดั้มเป็นดั้ม heavy duty นะครับ ดั้มแปดตันนะครับ สั้นเลยนะครับ ต่อยางสั้นเลยนะครับ ดั้ม heavy duty นะครับ ดั้มแปดตัน ขายนะครับคันนี้ ใครอยากได้มาเอาโลดครับ ดั้ม heavy duty นะครับ ดั้มสั้นครับ ใส่เหล็กย่างหนานะครับ เหล็กใส่หนาอีหลีครับ ถ้าแบกเหล็กนี่ก็ พอแห้งแหละครับ เสียงเครื่องยังเงียบเลยนะครับ เหล็กยางหนาเลยนะครับ ดั้มสั้นเลยนะครับ ฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวดำลงให้เบิ่งครับ ดำยางสั้นเลยนะครับ ดั้ม heavy duty นะครับ เหล็กหนานะครับ หนาเลยครับเหล็กใส่เหล็กยางหนานะครับ ถ้าเหล็กคัสซี่ก็พอแห้งแล้วครับ ใหญ่กว่าสิบล้อนะครับ ภายในก็ยังโอเคอยู่นะครับครบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ครับ เสียงเครื่องยังโอเคครับ การเลือกรถเก่านี่ก็คือ เลือก เครื่องดีคัสซี่ดีครับ มาตาเครื่องดี ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ได้แสนเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องก็ยังดี โอเคครับ อย่างอื่นเฮ็ดได้เบิดครับ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม